สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ กับ WE Live WE League นะครับ ก็ วันนี้จะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ WFA ครับ ของ WE League นะครับ จะเป็นนัดเดียวจอดเดี๋ยวคุยกับผู้เข้าแข่งขันแป๊บหนึ่งนะครับ ผู้เข้าแข่งขันมารอกันแล้วนะครับ จะเป็นการพบเจอกันระหว่าง เตอร์เทิลแทรปเชียงใหม่นะครับของนัปเปิลนะครับ เจอกับ วงแหวนปีโป้เชษนะครับของนเชษ เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับ FA ครับนะครับ นัดเดียวจอดเช่นกัน สักครู่นะครับ สักครู่ มา
Let's get lost in the crowd.
ก็วันนี้จะเป็นการพบเจอกันนะครับของ Turtle Trap เชียงใหม่นะครับ ก็คือ FA ครับเนี่ยจริงๆมันก็น็อกเอาท์กันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ พอนัดชิงก็ ยังเป็นน็อกเอาท์อยู่นะครับ นัดเดียวจอดเหมือนกัน ทางบ้านนี่เป็นไงกันบ้างครับ ฝนตกกันไหม ตอนนี้ลุยสวนสตูดิโอก็มีฝนตกนะครับ ไฟจะดับเมื่อไหร่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง จะดับเมื่อไหร่ไม่รู้ โอเค เสียงชัดนะครับ หมีก็ชัดนะครับ กาหมีไม่มีอะไรนะครับ ใจหนืด โอเค ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านก็ดูจะพร้อมกันแล้วนะครับ ปึ๊บ
The same, come on over and walk my
โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับนะโยนะครับนะเอ็มเร่นะยุทธนานะครับจ่าหมูของเรานะครับ มาครับมาทั้งวันนะครับไม่ได้แข่งสักทีนะครับมา สวัสดีนะโตด้วยนะครับมหาโต ก็นี่นะครับ PK Team 23 นี่ก็เป็นนับเปิ้ลเชียงใหม่นะครับเป็นคนคลีนะครับเป็นเจ้าบ้าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามากันเลยนะครับ คอนเซปต์ WE League นะครับกาหมีไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไว้กาหมีมีแข่งจะเอามาถ่ายนะครับ วันนี้เซียนโตนะครับเอาละครับเตอร์ตันแท็บเชียงใหม่ก็ชุดเดิมนะครับชุดนี้ปราบมาแล้วหลายทีม ก็น่าจะคุ้นๆตากันดี อันนี้มาดูของวงแหวนปีโป้เชตกันบ้างนะครับกองหน้านะครับโอ้โหนี่ หัวตั้งกันบานเบอร์เลยนะครับนี่ วินเฟรดซาฮานะครับกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโมซาร่าแล้วก็ตัวรุกเป็นยูเลียนดักสเลอร์นะครับกองกลางเป็นอาตูโรวิดันกับจีนี่เวนาดุมนะครับจอห์นนี่โจเวนาดุม มิดฟิลด์ตัวรับโทมัสปาเตนะครับ เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเกลมองลองเล่คู่กับมิลานสคริเนียนะครับ แบ็กซ้ายแอนดูโรเบอร์สัน แล้วก็ขวาเดี๋ยวนะครับ เบเลซินสกี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ แอนดี้โรเบอร์สัน ทีมนี้ขุมกำลังสุดยอดนะครับนี่ไม่ธรรมดากีโก้คาซิย่านะครับผู้รักษาประตูส่วนวันนี้เตอร์ตันแท็บส่งวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับตัวเก่งแกเลยลงตัวจริงนะครับ ถ้าพูดถึงตัวอย่างเดียวเพียวๆนะครับวงแหวนปีโป้เช่นี่ภาษีเยอะกว่านะครับแต่ ก็ประมาทเตอร์ตันแท็บไม่ได้นะครับแก ไม่ธรรมดาจริงๆมาซีซั่นนี้ ทีมลงตัวนะครับ ใช้ตัวนี่ก็ไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากลีกเอิงมั่งอะไรมั่ง ก็มีแจ็คกีลิชนะครับอินากี้วิลเลียมบิลเอมโบโลนี่ก็สามประสานกับวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับจากที่เห็นกันไปแล้วหลายๆนัด เตโอเฮอร์นันเดสอัฟรามฮาคิมี่ไทโรนมิงกับเยอรี่มิน่าคู่กัน ผู้รักษาประตูก็เอดูเมนดี้นะครับ เอาละครับทั้งสองทีมก็พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปปิดท้ายผลแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลืมอีก วี ลักกี้
And a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game.
โอ เคปิดแล้ว
Temperatures are kind as well.
เปเป้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เอาละครับเตอร์เทิล แท็บจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ชุดขาวสลับเขียวนะครับ ส่วนปีโปเช่จะ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
เป็นชุดฟ้า ทางด้านขวานะ ครับเอาละครับ โอ้แทงเร็วแล้วครับบากาโยโก้ไม่ได้ติดไวนาดุมอาตูโรวิดันไหล
It surely must be. One glance
ขึ้นหน้ามาโมซาร่ามาที่ดักส
and you know where we are. It is
เลอ ร์นะครับ
one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
นักบอลเมียสวยนะครับยู เลียนดักสเลอร์
And boy, does it add to the occasion.
ไอ้ที่ตัดเจอตัดได้นะครับแจ็คกิลิชขึ้นหน้ามาวิกตอร์ซิมเฮนไปที่ บิลเอมโบโล
Just joining us, we are already underway,
จะชิงกับอินากี้ไม่ได้ครับติด
and he has been fouled there.
อ้าวแต่ผู้รักษาแต่กรรมการให้เป่าฟาวให้นะครับโอ้งงเลยเอมโบโลไม่ได้ยิงครับโอ้แกเล่นเร็วนะครับเมื่อกี้
Embolo.
ตกใจหมด
Robertson drives it forward.
เลนาโตซันเชสตัดบอลไม่ได้คืนหลังมาที่เยริมิน่า
Mina.
มีน่าเล่นกับซันเชส
Sanchez.
ไหลนิ่มๆให้แจ็คกี้เลยป้ายไปที่วิลเลียมอินากี้วิลเลียมนะครับ
And it's Grealish.
โอ้โหบอลไวนะครับชิงกันปึ้งปังปึ้งปังตักลูกนี้เอมโบโลได้ยิงโอ้โหติดโกครับ ยังเซฟไว้ได้
He's pulled it
กิโก้คาซิย่านะ ครับ
Much more than that, a difficult moment he simply had to deal with.
เป็นลูกเตะมุมของเตอร์เตอร์แท็บเชียงใหม่โยนเข้าไป เกล มองลองเล่เคลียร์มาได้ยังโดนอีกระลอกหนึ่ง
Away from immediate danger.
ทันหรือเปล่าไม่ทันครับอา ตูโรวิลันตัดไว้ได้ขึ้นหน้ามาเลยโมซาร่า
Position to make the interception. Salah.
บังโมของเรายูเลียนดักสเลอร์
Now it's Zaha.
วิลเฟสซาฮาหูย เกือบหลุดนะครับ
Yeah, that looks like a foul. Referee's given a free kick.
ยังติดฮาคิมี่กรรมการเป่าให้นะครับ ไม่มีอะไรอ้าวลูกนี้
Now it's Zaha.
กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่าครับลูก นี้ซาฮา
Flag raised for offside.
แหมเล่นกัน เร็วนะครับคู่นี้
There's a lot of movement going on.
เป็นบอลเร็วทั้งคู่เลนาโตซานเชสให้
There's no shortage of options.
อินากี้วิลเลียม
I guess they're looking to play around their opponents as opposed to through them.
ตอกส้นติด ปาเต้
Yeah, the style is designed to dominate the ball, and so you dominate your opponents.
ขึ้นหน้ามาไม่ได้บากา โยโก้เล นาโตซานเชส กิลิช ไหลมาจะตอกส้นอีกแล้วครับเอายังตัดไม่ได้ โอ้โหลูกนี้ สอยกันยังไปได้ครับบากาโยโก้ ตักเข้ากลางมงโอ้โห
Yes, it is.
เป็นมงเคลียร์ออกหลังนะครับแม่นิดเดียว เตะมาเตะมุมมาไม่ได้โรเบร์ตสันเคลียร์มาได้
Perhaps momentary.
ทิ้งไปก่อนตอนนี้เจอบุกอย่างหนักนะครับ สู่นาทีที่15ยัง0-0แต่ว่าก็เกมเป็นของเตอร์เทิลแท็บนะครับแม่ไขว้อีกแล้ว
Robertson goes looking.
จะตอกส้นให้ได้เลยนะ ครับเตอร์เทิลแท็บ
That's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
วินเฟ รดซาฮา โรเบร์ตสันไปที่ไวนาดุม
Now it's Wijnaldum.
จีนี่ครับจีนี่ กระชากขึ้นไปถึงเส้นหลังไหม
He's ramped up left. Of it.
ปาดเรียกเข้ามาซาฮาได้อยู่หูยเมนดี้ยังเซฟไม่ได้
Did the keeper.
ลูกนี้ตวัดไวเลยครับตวัดซ้ายเป็นลูกเตะมุมของทางวงแหวนปีโปเชตบ้างครับแด็กซ์เลอร์โยนยาวมา อัตุโรวิดันมงตั้งเข้ามาซาร่าได้ยิงอุ้ยติดกองหลังครับยังมงไว้ให้ได้อีก แด็กซ์เลอร์ก็ลูกนี้ก็เอดูเมนดี้ก็เซฟไว้ได้นะครับยิงเบาเตะเร็วขึ้นเล่นขึ้นมาเลยโอซิมเฮน ไม่ได้นะครับเบเลซินสกี้ไหลมาแด็กซ์เลอร์ก็มี3ประสานกันนะครับเอาละครับโมซาร่าไม่ถึง โยนยาวเข้ามาเมนดี้
And it's been taken
ลองเล่ยังมาสกัดไว้ได้ครับอ่านทางออกลูกนี้ วิดันไหลเข้ามาตรงกลางไม่ได้เหมือนกัน ยังสกัดไว้ได้ดีนะครับวงแหวนปีโปเชต เป็นเตอร์แท็บอ้าวลูกนี้ดักเลอร์ได้ยิงโอ้โหเซฟได้อีก เตอร์แท็บเชียงใหม่นี่ รอดไป2ทีแล้วนะครับ เจอเน่งๆเลย
Grealish. So it is still 0-0.
อินากิวิลเลียมไหลมาอุ้ย กิลิสได้บอลของบอลอยู่หาช่อง แทงไม่ได้ครับไม่ผ่านโอ้ลูกนี้กวาด ตัดไว้ได้ ซามาที่เด็กซ์เลอร์ ให้บังโมไปแล้วบังโมว่าไงบังโมยิงนิ่มๆครับเรียบร้อยเข้าเสาสองไป ลูกนี้แปรแบบปั่นๆขึ้นนำไปแล้วนะครับวงแหวนปีโปเช่1-0จากบังโมฮัมเหม็ดซาร่า
How often do you see a player do everything right?
เตอร์แท็บลุยต่อครับโอซิมเฮน
Completely kind of fluff the finish.
ยังไงครับนี่โอ้โหลูกนี้ เอาละครับกรรมการให้พลิกเล่นเร็วบากาโยโก้ตักไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ยังตัดได้อินากิวิลเลียมได้ปั่นมาเข้าเสาครับโอ้โห โอ้เน่งๆเลยนะครับเมื่อกี้ มุมเพียบแต่เข้าเสาอินากิวิลเลียมมาอะไรกันนัดนี้เนี่ย ปกตินี่หายนะครับอย่างนี้ เอาละครับ เตอร์เทนแท็บไม่ได้ วงแหวนปีโปเช่จะได้สวน เบเลซินสกี้ โอ้ไม่ได้ครับติดกิลิชขึ้นหน้ารวดเร็วอินากิวิลเลียมยังโดนปาเต้นะครับลงมาช่วยไว้ได้ เบสกี้ขึ้นมาอัตตุโรวิดันโอ้โหมิลานสกินเนียเติมขึ้นมาเลยครับขึ้นสูง ซาร่าออกมาที่เบเลซินสกี้ เบเลซินสกี้โยนเข้ามาเข้ามือเมนดี้ครับลึกไป วางเร็วมา ยังตัดไว้ได้ครับไม่แม่นเท่าไหร่ลูกนี้กิลิชโอ้ไหลสวยครับลูกนี้บากาโยโก้ไปแล้วเตมูบากาโยโก้มาที่บิโอโมโลทำชิ่งอินากิวิลเลียมยังบังอยู่ ไม่ได้ครับปาเต้แซะเอาจนได้ ไหลสวนอีกแล้วบังโมอีกแล้วบังโมโอ้บังโมมาอีกแล้วบังโมยิงลูกนี้โอ้โหเล่นไปอีกทางนึงครับหลอก2-0วงแหวนปีโปเชตขึ้นนำ เอาละครับเตอร์แท็บเชียงใหม่งานยากแล้ว จะหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ เข้าสู่นาทีที่ 44 เจอนำไป2-0แต่จังหวะนี้มีโอกาสไหลมาโอซิมเฮนไม่ได้ยิง เคลียร์มาได้เวนาดุมมาที่วินเฟซซาฮาซาฮาไหลเด็กซ์เลอร์ครับ ทะลุขึ้นมาเด็กซ์เลอร์ ถึงสุดเส้นไหมโอ้ยังบังอยู่ครับตอกส้นให้ซาฮาซาฮาไหลบังโมบังโมเกี่ยวทีนึงแล้วยิงโอ้โห3-0ครับ โอ้โห นี่สกอร์นัดชิงจริงเลยนี่ครึ่งแรกกดไป3เม็ดแล้ว งานนี้ใครเล่นสูงนี่ มีเฮนะครับมีเฮ โอ้โห เตอร์เทิลแท็บเชียงใหม่ เจอไปเมาหมัดเลยครับตอนนี้ แชมป์นี่ ไปครึ่งตัวแล้วนะครับวงแหวนปีโปเช่เหลืออีกครึ่งเท่านั้น เอาละครับจะได้เคลียร์ก่อน บุกจากซ้ายไปขวามั่งโทมัสปาเต้ วิลเฟซซาฮาโมเมซาล่าโอ้บังโมนี่ <laughs> เลี้ยงบอลนี่ <laughs> วิ่งธรรมดายังตามไม่ทันเลยนะครับเนี่ยโอ้วิกตอร์โอซิเมน โอซิเมนเจอแซะเบเลซินสกี้ปาเต้ขึ้นมาโมซาร่า ติดนะครับลูกนี้เอาละครับได้สวนอินากี้วิลเลียมไหลโอ้ลึกไปครับโรเบอร์สันยังตามมาช่วยไม่ได้กิโก้กาซิยาเตะยาวมา ซานเชสเก็บได้เติร์นแท็บได้บุก ไหลมาเอ้าหลุดครับวิกตอร์โอซิมเฮนได้โอ้ยโดนเซฟ ติดกิโก้คาซิยาครับ โอ้โห เตะมุมได้ไหมไม่ได้โอ้ตายแล้วลูกนี้ถ้าได้มาจุดประกายความหวังให้กับเตอร์เทิลแท็บได้นะครับ บังโมกลับหลังมาวินเฟสซาฮามาที่อาตุโรวิดันครับเติมขึ้นมาทางขวา เจอชนนิดนึงไม่เป็นไรครับแกล่งครับอาตุโรวิดันจะเข้ากลางไม่ได้ติด เอาละครับแจ็คกีลิชออกซ้ายมาโล่งเลยวิกตอร์โอซิเมน โอซิเมนกระชากขึ้นไป โอซิเมนเข้ากลางไม่ได้ครับติดเกลมองลองเล่ลองเล่ซัดออกมาเลย ไปถึงแด็กซ์เลอร์เข้ากลางไปที่วิดัน วิดันออกไปที่จีนี่ไวนาดุมนะครับ เล่นกับบังโมแหมเป็นคู่หูในเลี้ยวพูลนะครับ คู่นี้เล่นกันเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับเข้าขาไวนาดุมยาวเลยจะให้ซาฮาคั่วไปไม่ได้ครับเยอรี่มีน่ายังเก็บไว้ได้ ออกซ้ายมาเตโอเฮอร์นันเดส เตโอเข้ากลางไปวากาโยโกไหลให้กิลิสกิลิสขึ้นหน้ามาอินากี้วิลเลียม บิวเอมโบโลตอกส้นให้โอซิมเฮนกึกกักกึกกักแล้วแตะโอ้โหยิงออกข้างครับโอ้โห เป็นอินากี้วิลเลียมนะครับเมื่อกี้
Well, he did get himself
วันนี้อะไรอะไรก็ไม่เข้าทางเตอร์เทิลแท็บนะครับนาที 60 แล้วยังตีไข่ไม่แตกนะครับวงแหวนปีโป้เชษนำอยู่3-0
Going full steam ahead down the left flank.
ถ้าจะเล่นจะเอาสูงนี่ต้องขออีกเม็ดหนึ่งนะครับ
Mohamed Salah.
โมซาร่ายังไปไม่ได้ ติด
That will annoy the manager.
มาที่อาตูโรวิดันเด็กซ์เลอร์ยังไปต่อไหลมาที่วิลเฟรดซาฮา
They're making themselves too predictable. The assistant referee rightly gives
โอ้ยเป็นลูกล้ำ หน้านะครับลูกนี้ แม่ นิดเดียว เอาละครับเมนดี้เตอร์เทนแท็บไม่ยอมแพ้ครับ อะไรอะไรก็เข้าทางหมดนะ ครับสวัสดีนะครับบุงบอยนะครับบุงบอย
Stood firm.
บุงบอยบ้านหมุนของเรา ต่อครับถึงไหนแล้ว
Defending was strong and firm.
หยอกหยอกครับ หยอกบ้านหมุนหายได้นะครับไม่ต้องกลัว
Away well out wide.
วิลเฟรดซาฮา ไปไม่ได้ นะครับบิวเอมโบโลโอ้ยเล่นเร็วครับไปแล้วอินากี้วิลเลียมบัง
Cuts him out.
ไม่ได้ครับปาเต้แข็งแกร่งเหลือเกิน เบเลซินสกี้ครับมิลานส กิเนีย
You felt that was going somewhere, but
ออกซ้ายมาโรเบอร์สัน เล่นเร็วครับไปที่ซาฮาซาฮาเข้ากลางยังโดนสกัดไว้ได้แต่ยัง ตามมาเก็บได้ไหมโอ้โหลูกนี้ชนกันกลางสนาม เป็นลูกตั้งเตะของวงแหวนปีโป้เช่นะครับโรเบิร์ตสัน โยนเข้ามา จะให้บังโมวิ่งก็ไม่ได้นะครับ อ่านออกบีเอ็มโบโลไปได้ไหมไม่ได้นะครับสามประสานวันนี้ เล่นไม่ออกนะครับ จีนี่วานาดุมออกซ้ายไปที่ซาฮาฉีกออกมาอยู่ทางข้างแทนนะครับไปแล้วครับซาฮาโยนเข้ามาเด็กซ์เลอร์ได้มงโอ้โหเบาไปนิดนึงครับเอดูเมนดี้ยังเซฟไม่ได้เล่นเร็วเลยเวลาไม่คอยท่าแล้ว แพ้มากแพ้น้อยแพ้เหมือนกันนะครับนี่นัดชิงแล้ว ต้องรีบแล้ว แต่ก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ สวัสดีครับคุณเปเป้อัตบูนะครับผมปิดล็อกทายผลไปแล้วนะครับคุณทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
And the counter is on.
เอาละครับโอ้ลูกนี้หลุดครับเอมโบโลได้ซัดเน่งๆครับโอ้โหเอาแล้ว ยังมีเวลาครับตีตื้นขึ้นมาเทอร์แท็บเชียงใหม่เป็น 1-3นะ
He just had to ensure he didn't stray offside.
ครับ ยังพอเหลือ
The finish was actually bang on too.
โอ้โหนี่เอาละครับ ต้องแก้เกมนี่ต้องส่งโจนาธานวิเอล่าหรือเปล่าครับเมื่อกี้เห็นแวบๆลงมาแทนยูเลียนดักสเลอร์ สวัสดีเสียบีด้วยนะครับนี่ครับ CEO B ของเรา
Taking this chance to turn to their benches.
วีเป็นปึกแผ่นได้เพราะเสียบีนะครับ
Start of a comeback.
นี่ครับเอาละครับมาดูเกมกันต่อ
That won't get through.
นาทีที่ 77 นะครับเตอร์เตอร์แท็บได้บุกลูกนี้ต้องรีบเอาอีกสักประตูนึงครับรับรองเกมจะเข้มข้นดูเดือดเผ็ดมัน
Grealish.
จีนี่เวนาดุมยาวเลยครับยาวให้วินเฟซาฮาควบไปโอ้โหแตะก็ได้นิดนึง
That's a waste.
เป็นเยอรี่มินน่าหรือเปล่าเมื่อกี้มาเซฟทีมไม่ได้ครับเป็นเตะมุมของวงแหวนปีโป้เชต โยนยาวมาเซียวลงมาแล้วอองตวนมาเซียวนะครับ เตอร์เทิลแท็บ
Partey
มีเปลี่ยนตัวลอสบาร์คลีย์นะครับลอสบาร์คลีย์ลงมาจะทำเกมตรงกลางได้ไหมนะครับ
gets it to the right Zaha
เอาละครับวิเฟซา ฮาฉีกไปทางซ้ายนะครับ
forward to that effect.
ให้โรเบอร์สันเติมมาตักเข้ากลางมาอุ้ยเมนดี้ยังตบไปได้
Strong touch.
ไวนาดุมยังได้บอลออกซ้ายมาที่โรเบอร์สัน
Spreads it towards the left.
โยนมาอีกที ยังติดครับเคี่ยวมาได้
Cleared without complication.
โอ้ยเวลานาที 85 แล้วครับปาเต้ขึ้นหน้ามาแม่ยังไม่ได้บุกเลยครับเตอร์แท็บเอาแล้วดูนี้จังหวะนี้ตัดได้
Did really well to intervene
มาที่เอมโบโลครับหลุดไปแล้วพื้นที่พอมีเอมโบโลกระชากขึ้นไปเจอกับเกลมองลองเล่ครับเอมโบโลไปได้เอมโบโลเข้ากลางมาโอ้โหสกัดด้วยขาครับกิริตซ้ำโอ้โหเข้าเสาครับโอ้
stall the danger.
เตอร์ตันแท็บเชียงใหม่วันนี้
Can he deliver?
โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดีเอาครับยังได้ยิงโอซิมเฮน กิโก้คาซิยาตบออกมาเกลมองลองเล่วิ่งตามไปจะเคลียร์ได้ไหมโอ้โห ถ้าได้ลูกเมื่อกี้นี่ยังพอมีหวังนะครับแต่นี่เข้าเสาเฉยเลยครับยิงโล่งๆเลยเมื่อกี้กีริตไม่อยากจะเชื่อสายตาเอมโบโลหมดแล้วครับเอมโบโลอีก2นาทีอองโตนี่มาร์ซิยาวโอ้โหมาซิยาวลงมาฟิตๆครับโอซิมเฮนหมดสิทธิ์ครับลูกนี้ เมเลสซินสกี้ ตรงกลางโอ้เรียบร้อยครับจบไปวงแหวนปีโป้เช่ชนะเตอร์เทิลแท็บเชียงใหม่ 3-1 นะครับ
Win. The answers to whatever the opposition
เป็นบังโมนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าทำแฮตทริกไปนัดนี้โอ้โหน่ากลัวจริงบัง
inevitably. Your reflections then, Jim.
โม
Look, you often need resolve and resilience when under more pressure away from home, but I thought their efforts deserved it.
ก็คว้า แชมป์ WFA ครับไป ได้นะครับวงแหวนปีโป้เชตก็ขอแสดงความ ยินดีด้วยนะครับ
Thanks to Jim. Both wish you a very
ส่วนเตอร์เทิลแท็บเชียงใหม่ไม่เป็นไรนะครับ แกพลาดทั้ง2ถ้วยเลยซีซั่นนี้ ก็ยังมีซีซั่นหน้าให้แก้ตัวนะครับ เอาใหม่นะครับ ปีนี้มาค่อนข้างดีแล้วซีซั่นนี้มาค่อนข้างดีแล้ว โอ้โห แหมจริงๆโอกาสแกก็พอมีนะครับเตอร์เทิลแท็บ แต่เข้าเสาเข้าอะไรไม่รู้วันนี้บอลไม่เข้าทางนี่ครับเจอบังโมมาปืดปืดปืด โอ้โห วิ่งปืดวิ่งปืดทะลวงทะลุทะลวงหายเลย นี่ครับการวิ่งนำทางบังโมนี่ และแตะบอลทีนี่ กระชากคือหายครับเลี้ยงบอลเร็วกว่าคนวิ่งธรรมดาเองนะโอ้โหสุดยอดจริงๆ ก็จบกันไปนะครับ นี่ครับบังโม โอ้ลูกนี้หลอกยิงอีกเสาหนึ่งนะครับ เตอร์ตันแท็บไม่ on goal นะครับลูกนี้ เจอหลอกยิงอีกเสาหนึ่ง คนละเสากันลูกแรก นี่ครับเอดูเมนดี้ไม่ทันครับมันยิงจ่อซะเหลือเกินครับ ลูกนี้ก็บังโมอีกทีหนึ่ง นี่ครับบังแด็กซ์เลอร์ซาฮาไหลให้บังโมแตะทีหนึ่งแล้วยิงเลย3ลูกครับโอ้โห เอาล่ะครับก็จบกันไปนะครับกับ WFA นัดชิงชนะเลิศนะครับ แหมมันนะครับใช้ได้เลยโอ้ใส่กันไม่ยั้งนะครับไม่มีดึงนะครับท้ายเกมก็ไม่มีดึง ก็ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้ว2แชมป์นะครับยังเหลือแชมป์ใหญ่อีก1แชมป์นะครับเป็น WCL นะครับ V Champions League ของเราซึ่งจะเตะกันในวันพุธนะครับวันพุธ วันสุดท้ายของซีซั่นนี้วันพุธ มาดูกันนะครับว่าลาโลโยลาน่านะครับ เจอกับใครนะลาโลโยลาน่า นัดชิงเอานะเอมเล่นะครับเป็นสไปเดอร์บอลนะครับดูว่าใครจะคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่กันไป อันนี้จบไปแล้ว2ถ้วย เล่นกันจนไม่ได้พักหายใจหายคอดื่มน้ำอะไรเกินก็ขอไป ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราก่อนนะครับ ไปชมกันเลย ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสด WE League นะครับ ใจถึงพึ่งได้ Sans Coffee for everyone วงแหวนกรุ๊ป มากับดวง BNR บึงนารางเกษตรยนต์ VR Cars Downtown Store NN Style และลุงทิงาช้างนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดก็หวังว่าท่านจะอยู่กับเราต่อไปอีกนานๆนะครับ ก็วันนี้มีถ่ายทอดสดคู่เดียวนะครับ มีคู่เดียวช่วงนี้ เพราะว่าบอลถ้วยเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับเหลือแต่นัดชิงแล้ว ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและเข้ามาร่วมคุยร่วม สนุกกันในห้องแชทของเรานะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับส่วนวันนี้ ผมเซียนเลยนะครับขอกราบลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
Escúchame, baby, yo te quiero, baby. Sin